ยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ พ.ศ. 2556 หัวข้อ ตำรับประสะกานพลู เรากำลังจะพูดถึงสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ สั้นๆ ดังนี้ เมื่อกล่าวถึงคำว่าประสะ การประสะมีความหมายคือ การทำให้พิษของตัวยาอ่อนลง เช่น การประสะยางสลัดได หรือ อีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้กับตำรับประสะกานพลูก็คือ ในยาขนาดนั้นมีตัวยาตัวหนึ่ง ขนาดเท่าตัวยาตัวอื่นๆรวมกัน เช่น ยาประสะกานพลู มีกานพลูหนัก 125 ส่วน ส่วนที่เหลือมันจะต้องเท่ากับไอตัวทุกตัวรวมกันจะได้ 125 ส่วน ในมีนิ่งที่ว่าจำนวนตัวยาอื่นทั้งหมดหนักรวมกันถึงจะเท่ากับ กานพลูตัวเดียว จบ ดังนั้นข้อแรกที่เราจะต้องจำให้ขึ้นใจก็คือ ประสะกานพลูมีกานพลูหนัก 125 ส่วน ข้อสอบข้อหนึ่งที่อาจจะออกได้ ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปตัวที่2คือเปลือกซิก หนัก 10 ส่วน มันเคยออกแล้วก็ไม่รู้มันจะวนมาออกอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องง่ายๆควรจำไป จุดที่ 3 สรรพคุณแก้ปวดท้องเนื่องจากธาตุไม่ปกติ จุดที่ 4 ใช้ไพลเผาไฟก่อนแล้วเอามาฝนกับน้ำปูนใส สิ่งที่ได้คือน้ำกระสายยาของประสะกานพลู ถ้าไม่มีให้ใช้น้ำสุกแทน 4 จุดที่เราควรจำไปได้อย่างง่ายๆ ถ้าเขาถามมาเราควรได้กินกล้วยอย่างอร็ดอร่อยสำหรับ 4 จุดนี้ ต่อไป เป็นในช่วงของเวอร์ชั่นที่ควรจำถ้าคุณมีเวลา 1. วัตถุส่วนประกอบ กานพลูหนัก 125 ส่วน ส่วนที่เหลืออีก 125 ส่วน มีดังนี้ พระรองคือเปลือกซิกหนัก 10 ส่วน พูดไปแล้วนะ ส่วนรองจาก 10 ส่วนก็จะเป็น 8 ส่วนประกอบไปด้วย รากข้าวสาร เนื้อไม้ ลูกจันทร์ ขมิ้นชัน รากข้าวสารก็ควรจำไปนิดๆ ให้มันติดสมองไปสักหน่อยนะ หมดจาก 8 ส่วนก็คือหนักสิ่งละ 4 ส่วน ประกอบไปด้วย ลูกกระวาน ใบกระวาน เทียนดำ เทียนขาว ลูกผักชีลา แฝกหอม เปราะหอม โกดสอ โกดกระดูก กำมะถันเหลือง นานๆเจอนะ การบูร เปลือกเพกา เปลือกขี้อ้าย ว่านน้ำ หัวกระชาย รากแจง รากแจงก็ไม่ได้เจอบ่อย กรุงเขมา ทั้งหมดนี้ ตั้งแต่ลูกกระวานจบที่กรุงเขมาหนัก 4 ส่วน ต่อไป 4 ส่วนแล้วก็เป็น 3 ส่วน ตรงนี้ 3 ส่วนเป็นแค่ขิงแห้งกับดีปลี 2 ส่วนก็จะประกอบไปด้วยไพร เจตมูลเพลิงแดง สะค้าน ชาพลู นี่ขิงพริกดี พริกไทยอยู่ตรงนี้ พริกไทย 1 ส่วน ดังนั้นตัวยาหลักของประสะกานพลู ก็ต้องอิงตามสรรพคุณที่ว่าด้วยแก้ปวดท้องเนื่องจากธาตุไม่ปกติ ตัวยาหลักก็ต้องมาแก้เรื่องปวดท้อง ดังนั้นกานพลูจึงหนักตั้ง 125 ส่วน ดังกล่าวมานี้ กานพลูจึงมาไง 125 ส่วน คือท้องเสียก็ทำให้ปวดท้องได้ถูกปะ ใครเคยท้องเสีย อันนี้แต่อาการหลักของเขาที่เขาเข้ามาจัดการคือ ปวดท้อง เพราะธาตุมันไม่ปกติ ก็เลยมีทั้งตัวที่แก้ท้องเสียด้วย เนื่องจากธาตุไม่ปกติ ที่อาจจะท้องเสียหรือท้องผูกอยู่ คือจริงๆตัวเนี้ยหนักไปทางแก้ท้องเสียมากกว่านะ แล้วก็บำรุงร่างกาย บำรุงให้มีแรงนะ ขับลม พวกนี้เลยนะ ขนาดรับประทาน ชนิดผงผู้ใหญ่ครั้งละ 1 ช้อนชา ชนิดเม็ดแคปซูล ผู้ใหญ่ครั้งละ 2-4 เม็ด หนักเม็ดละ 0.25 กรัม หรือ 250 มิลลิกรัม ขนาดบรรจุชนิดผงไม่เกิน 15 กรัม ชนิดเม็ดหรือแคปซูลเนี่ยไม่เกิน 60 เม็ด การกินรับประทานทุก 3 ชั่วโมง สรุปก็คือปวดท้อง ธาตุไม่ปกติให้กินประสะกานพลู จบกานพลู อย่าลืม กานพลูหนัก 125 ส่วน ซิกหนัก 10 ส่วน เปลือกซิกไม่ใช่ซิก เปลือกซิกหนัก 10 ส่วน สรรพคุณคือแก้ปวดท้องเนื่องจากธาตุไม่ปกติ ใช้ไพลเผาไฟฝนกับน้ำปูนใสเป็นกระสายยา ถ้าไม่มีให้ใช้น้ำสุกแทน จบ สั้นๆ